สาวสวยคนนี้จากครอบครัวที่ร่ำรวยเพราะอยากถูกไล่ออกจากโรงเรียน เธอพยายามมากแค่ไหน อยู่ในตู้โทรศัพท์เต็มไปด้วยภาพล้อเลียน แบบเปลี่ยนซีดีของครู ซีดีอะไรทำไมทำให้ครูดูหน้าซีดขนาดนั้นสระว่ายน้ำของโรงเรียนเต็มไปด้วยไอศกรีม แต่แค่นั้นยังไม่พอ จีบลูกชายของผู้อำนวยการโรงเรียน แต่เธอยังไม่โดนไล่ออก กลับกลายเป็นนักเรียนที่สามดีใครเจอก็ชอบ ป๊อปปี้กำลังปลุกระดมเพื่อนของเธอ เล่นให้สุดและทำลายคฤหาสน์ของพ่อเธอเลยก็ได้ เธอต้องการล้างแค้นพ่อของเธอ ใครบอกให้เขาไปหาแม่เลี้ยงที่ยังไม่เท่าแม่ตัวเอง เจอรี่โกรธจนทนไม่ไหวแล้ว บังคับส่งเธอไปโรงเรียนประจำในอังกฤษ โรงเรียนนี้ควรพูดยังไงว่า อาจถูกมองว่าเป็นเรือนจำที่หรูหราก็ได้ ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ในหอพัก ยังโดนยึดโทรศัพท์ด้วย ต้องใส่ยูนิฟอร์มทุกวัน ห้ามสูบบุหรี่ห้ามดื่มเบียร์ ห้ามพูดคำหยาบและพูดว่าไม่ กับเรื่องความรักผู้อำนวยการโรงเรียนก็เป็นคนพิเศษด้วย ป๊อปปี้ใช้ชีวิตดิ้นรนและเหนื่อยล้า เธอแอบเข้าห้องคอมได้ตอนกลางดึกเท่านั้น พูดคุยเรื่องราวกับรูบี้น้องสาวที่แสนดี เพื่อนร่วมชั้นของเธอมีแต่คนบ้านนอก วันแรกเปิดเรียน พี่ใหญ่ในโรงเรียนรังแกเพื่อนร่วมชั้น เห็นป๊อปปี้แต่งตัวไม่เหมือนคนอื่น เดินมาหาเรื่องทันที แต่ป๊อปปี้ไม่ใช่คนยอมคนง่ายขนาดนั้น เกิดความบาดหมางระหว่างพี่น้องสตรี คลาสพละศึกษา แทนที่จะตีบอลสองพี่น้องก็ตีกัน สองคนก็ตีกันไม่มีใครยอมปล่อย ครูเดินผ่านมาก็เห็น นี่คือลูกชายของผู้อำนวยการโรงเรียนเฟรดดี้ เป็นคนที่แฮร์เรียตแอบชอบ แต่เฟรดดี้แค่ทักทายป๊อปปี้เฉยๆ แค่นี้มันยังไม่จบหรอก แฮร์เรียตตัดสินใจจะสั่งสอนให้ป๊อปปี้ ในโรงเรียนแห่งนี้ ไม่หรูหราเท่าชีวิตเดิม ไม่มีเพื่อนที่ดี และโดนแฮร์เรียตรังแกทั้งวันอีกด้วย ป๊อปปี้คิดถึงชีวิตอยู่อเมริกา เพื่อนร่วมห้องเห็นป๊อปปี้เศร้า ก็ดูออกว่าผู้หญิงที่สวยงามคนนี้ แค่ยิ้มแย้มมีความสุขภายนอก แต่ในใจกลับหดหู่ เคทช่วยป๊อปปี้จัดเตียง แล้วบอกกฎลับบางอย่างกับเธอด้วย เช่นส่งโทรศัพท์ปลอม แล้วบอกให้เธอรู้ที่ไหนในโรงเรียนมีสัญญาณโทรศัพท์ เคทเห็นป๊อปปี้อยากออกไปจากที่นี่ขนาดนั้น ก็เลยแนะนำวิธีการให้กับเธอ อย่าหยุดยุ่งเหยิง สุดท้ายจะโดนอาจารย์ไล่ออกจากโรงเรียนตลอดไป ทั้งห้องในหอพักก็เลยช่วยป๊อปปี้ออกไปจากที่นี่ ป๊อปปี้ติดภาพล้อเลียนแฮร์เรียตในตู้โทรศัพท์ แอบเปลี่ยนซีดีของครูที่เคยบอก มีใครจะเดาออกว่ามันคือแผ่นซีดีอะไร แล้วทำให้สระว่ายน้ำของโรงเรียนเป็นแบบนี้ อาจารย์ทุกคนทนไม่ไหวแล้ว พากันไปหาผู้อำนวยการโรงเรียนเพื่อไตร่ตรอง แต่ผู้อำนวยการโรงเรียนยังคงเก็บป๊อปปี้ไว้ เธอคิดว่าป๊อปปี้เป็นผู้หญิงที่ใจดีและอ่อนโยน เธอแค่ไม่รู้จะแสดงออกยังไง ซนหน่อยก็ไม่เป็นไร สรุปว่าก็แค่ต้องจับถูกจุดอ่อนของผู้อำนวยการโรงเรียนเท่านั้น ลูกชายของแม่ พอดีไม่กี่วันต่อมาก็มีปาร์ตี้ ป๊อปปี้และรูมเมทช่วงสุดสัปดาห์ เข้าเมืองเพื่อซื้อของ ผู้หญิงห้าคนนี้เล่นสนุกกันแค่ไหน พวกเราคือใคร ป๊อปปี้พบว่าเพื่อนๆอยู่ในหอพักมีความสุขมาก ดูเหมือนว่าเธอกำลังจะคลุกคลีกับพวกเขา เธอยังไปร้านทำผม เปลี่ยนสีผมให้เหมือนเด็กดี จากสาวอเมริกันหัวเสรี เปลี่ยนเป็นสาวอังกฤษผู้สง่างาม เหมือนกับคุณแม่ที่แสนดีของเธอจากไปแล้ว คืนนั้นป๊อปปี้สวมชุดเซ็กซี่ ปรากฏตัวในงานปาร์ตี้ เฟรดดี้หลงรักเธอเพียงแค่มองเธอครั้งเดียว ทั้งสองก็เต้นด้วยกัน เมื่อป๊อปปี้กำลังหลอกให้จูบเฟรดดี้ โดนดันออกไปทันที เฟรดดี้ก็รู้สึกกับเธอเหมือนกัน แต่เขาก็รู้จุดประสงค์อื่นของเธอด้วย ผู้ชายคนนี้ก็ควบคุมตัวเองได้ ต่างจากแฟนเก่าของเธออย่างสิ้นเชิง เธอเริ่มชอบผู้ชายคนนี้แล้วแหละ การแข่งขันแร็กเก็ตบอลวันรุ่งขึ้น เคทเพราะเมื่อคืนเธอดื่มมากเกินไปอ้วกทันที เล่นต่อไม่ได้ ป๊อปปี้ต้องลงสนามแทนเธอ ทันใดนั้นพรสวรรค์ของเธอก็เปิดเผย ลุ้นโอกาสในการเข้าร่วมการแข่งขันระดับโรงเรียนสำหรับทีมของเธอ แล้วเธอก็มาเป็นกัปตันทีม พาทั้งทีมไปต่อเรื่อยๆ วันนั้นป๊อปปี้และเฟรดดี้ออกเดทกัน ก่อนจะไปส่งข้อความหารูบี้เพื่อนสนิทของเธอ เสร็จแล้วลืมปิดเครื่อง พอดีแฮร์เรียตก็เดินเข้ามา แอบทำบางอย่างกับข้อความของป๊อปปี้ การออกเดทของสองคนนี้สนุกมาก หลังจากกลับห้อง เธอคิดว่าจะเล่าเรื่องวันนี้ให้เพื่อนๆทุกคนฟัง เห็นเพื่อนร่วมห้องเอาข้อความที่ได้ปริ้นออกมา ใบหน้าที่จริงจังนั่งอยู่บนเตียง พวกเขาอ่านเนื้อหาของข้อความขึ้น นี่เป็นข้อความเดียวกับที่ป๊อปปี้ส่งถึงรูบี้มาก่อน แถมยังถูกแฮร์รี่ยศดัดแปลงเพื่อทำให้คนอื่นเข้าใจผิด ทุกคนผิดหวังมาก พวกเขาช่วยป๊อปปี้อย่างสุดใจ ไม่คิดว่าป๊อปปี้จะพูดจาไม่ดีเกี่ยวกับพวกเขาลับหลัง เฟรดดี้ก็ได้รับสำเนาแบบนี้เช่นกัน ไม่ยอมเจอป๊อปปี้ที่อยากอธิบาย ป๊อปปี้มีความแค้นอยู่ในใจที่แสดงออกไม่ได้ ก็เลยซ่อนตัวอยู่ในห้องเก็บของและเล่นกับไฟแช็ก แต่ไม่ระมัดระวังทำให้ผ้าม่านไหม้ เธอรีบดับไฟแล้ววิ่งหนีไป ป๊อปปี้จากไปไม่นาน ห้องเก็บของก็ระเบิดดังกึกก้อง เธอเห็นไฟที่รุนแรง รีบปลุกทุกคนให้ตื่น ยังคงเสี่ยงภัยให้ตัวเอง ช่วยเคทที่ติดอยู่ข้างใน หลังจากนี้เฟรดดี้ก็เจอไฟแช็กอันหนึ่ง เขาคืนมันให้ป๊อปปี้ เธอเห็นความผิดหวังในสายตาของเฟรดดี้ เธอทำผิดหลายเรื่อง แต่ไม่เคยแก้ไขอะไรเลย ตอนนี้อาจถึงเวลาที่เธอจะได้รับโทษสำหรับความผิดพลาดของเธอ หลังจากยอมรับทุกอย่างกับผู้อำนวยการโรงเรียน เธอรอสารเกียรติยศของผู้อำนวยการโรงเรียน รูมเมทก็แกล้งทำหน้าโกรธป๊อปปี้ แต่จริงๆ แล้ว พวกเขาแอบช่วยเธอ พวกเขาค้นพบเวลาในจดหมาย คือ สิบเอ็ดโมงเช้า แต่ตอนนั้นป๊อปปี้ออกเดทมานานแล้ว เธอจะหาเวลาส่งจดหมายได้ที่ไหน เลยสงสัยว่าแฮร์เรียตเป็นคนทำ แล้วพบหลักฐานว่าแฮร์เรียตใช้คอมพิวเตอร์และไฟแช็กในวันนั้น ด้วยความช่วยเหลือของเพื่อนร่วมชั้นทุกคน ป๊อปปี้ได้อยู่ต่อที่โรงเรียน แต่บังเอิญ เธอยังพบว่าแม่ของเธอเคยเรียนที่นี่ และก็ยังเป็นกัปตันทีมบอล หล่อนเข้าใจความตั้งใจของพ่อ เขาหวังว่าเธอจะเป็นเหมือนแม่ของเธอ เข้ารอบชิงชนะเลิศเทนนิส ป๊อปปี้พาทีมลุ้นรางวัลที่หนึ่ง พ่อของเธอก็อยู่ที่นั่นด้วย ดูป๊อปปี้แข่งขัน เหมือนเห็นเมียเก่าคนสวยเมื่อก่อน สุดท้ายป๊อปปี้ก็ไม่กลับอเมริกาแล้ว ที่นี่ได้รับมิตรภาพที่แท้จริงและทั้งความรักด้วย เธอก็เข้าใจว่าระหว่างคนกับคน ต้องการความจริงใจและเวลา และเพื่อนสนิทรูบี้ก็กินแฟนชาวอเมริกันของป๊อปปี้ด้วย แต่ไม่อยากพูดถึงเพราะมันไร้สาระเกินไป เดี๋ยวเจอกันนะครับ